Oh, hello. Welcome to America.
หนึ่งข้างในความคิดหนึ่งข้างในความฝัน ให้เธอลองคิดดูที่ชีวิตยังมีและใครจะไปรู้นะสิ่งที่เราเฝ้าฝันให้มีเธอนั้นเดินร่วมทางให้มีเธอนั้นอยู่ข้างหนึ่งข้างในความคิดหนึ่งข้างในความฝัน ให้เธอลองคิดดูที่ชีวิตยังมีและใครจะไปรู้นะสิ่งที่เราเฝ้าฝันให้มีเธอนั้นเดินร่วมทางให้มีเธอนั้นอยู่ข้างกายไปเราเดินทางไปเราไปกันไปในทุกที่ Holi have fun อยู่กับ Bright Story เก็บเรื่องเรื่องราวข้างในmemory ชีวิตของเราเราก็ต้องใช้สิ ใช้ชีวิตให้สนุกสนาน อยู่ต่างประเทศเก็บตังใช้เงินล้านสักวันเราต้องได้มันมาด้วยความเชื่อและศรัทธาให้เธอได้เห็นกับตามีเท่าไรก็จะมา Keep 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 going เดินทางออกไป ออกไปหาที่เรียกว่าความฝันหนึ่งข้างในความคิดหนึ่งข้างในความฝัน ให้เธอลองคิดดูที่ชีวิตยังมีและใครจะไปรู้นะสิ่งที่เราเฝ้าฝันให้มีเธอนั้นเดินร่วมทางให้มีเธอนั้นอยู่ข้างหนึ่งข้างในความคิดหนึ่งข้างในความฝัน ให้เธอลองคิดดูที่ชีวิตยังมีและใครจะไปรู้นะสิ่งที่เราเฝ้าฝันให้มีเธอนั้นเดินร่วมทางให้มีเธอนั้นอยู่ข้างกายออกประเทศไป Work and Travel มองดูวิวเมื่อเสียงพาเทลใช้ชีวิตแบบไม่มีสิ้นสุดมันไม่มีคำทิศมาคอยมาปักหมุดอยากจะเที่ยวหลายๆที่ใช้ชีวิตแบบ like me ยิ้มได้ทุกครั้งเมื่อเจอกับสิ่งนี้ feel me chill ดี สิ่งต่างๆรอบกายหากที่มันอบอุ่นเหลือเกิน believe me ใครก็อยากมีชีวิตดีๆเขาเพียงแค่ต่างความคิดที่มีเขาเพียงแค่ผ่าน Keep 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 going เดินทางออกไป ออกไปหาที่เรียกว่าความฝันหนึ่งข้างในความคิดหนึ่งข้างในความฝัน ให้เธอลองคิดดูที่ชีวิตยังมีและใครจะไปรู้นะ สิ่งที่เราเฝ้าฝัน ให้มีเธอนั้นเดินร่วมทางให้มีเธอนั้นอยู่ข้างกายหนึ่งข้างในความคิดหนึ่งข้างในความฝัน ให้เธอลองคิดดูถ้าชีวิตยังมีและใครจะไปรู้นะอาจเป็นวันสุดท้าย ให้เธอลองคิดดูถ้าชีวิตยังมีอยู่โอ้โอ้